สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าขาวก็จะมาปลูกทุเรียนอีกค่ะ ทุเรียนพันธุ์มูซานคิงค่ะ เป็นทุเรียนป่าในมาเลเซียค่ะ ที่มีรสชาติอร่อยมากแล้วก็ราคาแพงมากค่ะ ก็เอามาปลูกที่จังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกต้นที่สิบแปดค่ะ ก็คือจะเอาทุเรียนพันธุ์มูซานคิงมาปลูกที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็จะพยายามปลูกให้เป็นอินทรีย์มากที่สุดค่ะ ก็คือจะไม่เน้นสารเคมีค่ะ ก็คือจะทำให้เป็นอินทรีย์มากที่สุด เพราะว่าจะได้กินเองด้วยค่ะ เพราะว่าก็ยังไม่เคยกินเลยค่ะ ก็เลยจะปลูกกินเองด้วย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ วันนี้จะมาปลูกต้นที่สิบแปดค่ะ วันนี้ก็วันที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกห้าค่ะ อ่า เขาบอกว่าอีกสี่ปีจะเป็นลูก ถ้าอีกสี่ปีเป็นลูกก็จะเป็นวันที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกเก้าค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะปลูกทุเรียนสำเร็จไหมรอดไหม แล้วก็จะเป็นลูกไหมอีกสี่ปีค่ะ ทุเรียนพันธุ์มูซานคิงค่ะ เอามาปลูกที่จังหวัดสระบุรีค่ะ เดี๋ยวมาลงมือปลูกได้เลยค่ะก่อนปลูกก็ต้องกรีดก้นถุงก่อนนะคะ เพื่อดูว่ามีรากขดไหม ถ้ามีรากขดก็ตัดรากขดรากดำออกค่ะ เดี๋ยวมันดินมันเป็นก้อนนะ ลื้อออกไปก่อนอันนี้ก็ไม่ไม่มีรากขดนะคะ แต่มีหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวตัดออกค่ะ หน่อยเดียวค่ะ ก็นำไปปลูกได้เลยค่ะ ก็จะขุดหลุมไม่ลึกนะคะ ก็คือจะทำเป็นกองดินหรือจอมปลวกขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็จะขุดหลุมแบบไม่ลึกนะคะ ก็จะปลูกแบบ ก็จะปลูกแบบว่าไม่ได้รองก้นหลุมนะคะ ก็คือปลูกไปก่อนค่ะ ใบ หน้าใบนี่เอาออกไปทางทิศตะวันออกนะคะ หน้าใบ ก็จะไม่ได้รองก้นหลุมนะคะ แล้วก็ จะกบดินก็ไม่มิดนะคะ ก็คือ หลังจากที่ปลูกเสร็จก็เอาไม้ปักนะคะ แล้วก็มัดต้นทุเรียนกันโยกค่ะ หลังจากปลูกเสร็จนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มๆค่ะ ต้นนี้ก็จะพรางแสงทาง ตะวันตกค่ะเพราะว่าแสงทางตะวันตกเนี่ยจะทำให้ต้นทุเรียนตายค่ะ ทางตะวันออกก็จะมีต้นกล้วย ค่ะ ทางตะวันตกก็พรางแสงด้วยก้านมะพร้าวก้านเดียวค่ะ ปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มๆค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ปลูกทุเรียนพันธุ์มูซานคิง ที่จังหวัดสระบุรี วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ถ้าอีกสี่ปีเป็นลูกก็วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเก้า ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ